เปล่า เร็วหนึ่งสองสาม ตอนนี้เราเราจะบินไปมาเก๊า ไปเที่ยวแล้วก็ไปเมืองจีนด้วย ตามกำหนดการแล้วเราจะต้องบินตั้งแต่เช้าแต่ปรากฏสายการบินเขาเลื่อนเป็นบินเย็นเพราะฉะนั้นเราจะไปถึงมาเก๊ามืดมากเลย ตอนนี้เราอยู่ลอนดอน เราอยู่ประเทศอังกฤษอังกฤษ เมื่อกี้เราอยู่ตรงลอนดอนตอนนี้เราจะข้ามมาที่อิตาลีแล้ว สวยมากสวยมากนี่ดูข้างบน นี่บันไดเลื่อนโค้ง มันโค้งไปนู่นเลย
ไม่คนเล่นเยอะขนาดนี้
อ่ะ แล้วคาสิโนอยู่ตรงนู้นนี่ ตรงนี้เป็นคาสิโนเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้เรามากินที่ไหตีเหล่า น่ากินมาก
มันคืออะไรจริงๆแล้วหมายถึงว่ามันของของประเทศนี้เหรอ
ของจีนใช่ไหมของจีนไหม
มันคือของจีน
ใช่ครับอร่อยอร่อยมาก
มันมันก็คือสุกี้อะใช่ไหม
นี่กุ้ง
โดนคนอื่นไหมอ่ะ
ว้าว <laughs> เป็นไง
ดูกายกรรมด้วยเป็นไง
ดูกายกรรม โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห
เอามาขอผมมา ใช้ได้แล้วเหรอลูก มันไม่แดงแล้วอ่ะ
มองกล้องหน่อย เย่เย่ไหม เย่ ใครถูกอร่อยสุด จากลอนดอนแล้วก็มาอิตาลีตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้ว นี่สวยมาก โอ้สวยจังเลย
นี่แม่งไม่เหมือนจำลองอ่ะแม่งเหมือนทำจริงอ่ะ ไม่ใหญ่มาก
ฝรั่งเศสแล้วตอนนี้
นั่งรถไฟจากอิตาลีมา
ใช่ เดินมาสามก้าวก็ถึงฝรั่งเศสแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ในสตูดิโอซิตี้สตูดิโอสตูดิโอซิตี้อะไรสักอย่าง นี่บัตไลเยีย
ยอดอ่ะยังกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์
Got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, I got 'em too. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me.
ถนนสวยมาก นี่ให้ดูถนนซะก่อนว่าสวยแค่ไหน
เออแค่นี้สวยนะ
เออถนนสวยโคตรๆตึกก็สวย อาคารเป็นแบบชิโนโปรตุกีสมากเลยอ่ะ เหมือนที่ภูเก็ตเลย นี่ด้านหลัง สวยมาก วันนี้เป็นเช้าแรกของพวกเราที่มาเก๊าโอ้ยน่ากินว่ะ น่ากินมากเลย นี่อีทหมูแผ่น โอ้ น่ากินเว้ย
อะไรทาร์ตไข่เหรอ
ทาร์ตไข่ดังแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ โอ้ทาร์ตไข่โปรตุเกสนี่ดังเรื่องทาร์ตไข่มาก ขายกันเยอะแยะเลย แต่ว่ามันมียี่ห้อที่ดังที่สุด ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ที่มาเก๊ามีร้านขายทาร์ตไข่เยอะมาก แต่ที่เป็นตำนานก็คือชื่อว่าร้านลอร์ดสโตร์เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุด ก่อตั้งโดยนายแอนดรูว์สตอร์เป็นชาวอังกฤษเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว ร้านก็ตั้งอยู่ที่เกาะโคโลแอน อยู่ทางตอนใต้สุดของมาเก๊า นายแอนดรูถูกชาวโปรตุเกสเรียกว่าท่านลอร์ด เพราะว่าเป็นคนอังกฤษ ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าลอร์ดสโตร์ ทาร์ตไข่เนี่ยเริ่มต้นจากประเทศโปรตุเกส แต่นายแอนดรูเขาไม่รู้สูตร เขาก็เลยคิดสูตรขึ้นมาเอง ชาวโปรตุเกสได้ชิมแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ทาร์ตไข่ แต่ไงก็ตามคนจีนที่มาเก๊าก็ชอบรสชาตินี้มาก ถึงได้โด่งดังมาถึงปัจจุบันนี้
ทำไมเราไม่เดินข้างเย็นอ่ะ
อ่าฉลาดจังเลยเดินข้างร้อนน่ะเออเราไม่เดินข้างเย็นตลกไหมอร่อยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย ก็บอกอร่อยไหม
เขาเสกเขาเสก
อร่อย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 อันนี้เต็มเลยสนใจเปล่าชิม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 เจ้านี้อร่อยป่ะปะชิมแล้ว
ชิมไปไหนอ่ะ
ชิมชิมได้ไหม
ชิมทุกวันชิมแล้วนี่มีอีกแล้วเนี่ยเต็มเลยง่ายชิมได้ทุกที่เลย
ได้เลย
อืมโอ้ไม้
เฮ้ยอันนี้หมูแผ่นเลยอันนี้ก็หมูแผ่นเลย
เราเราไม่ต้องกินข้าวเช้าแล้วล่ะ
อันนี้หมูแผ่นเลย
กูเดินวนอย่างเงี้ยไม่ต้องกินข้าวเช้าแล้วอิ่มแล้ว
โคตรใหญ่เลย
อันนี้ work
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้หมูแผ่นเลยอ่ะ
ไปไปเดินสองรอบ
แต่เดินเดินไปเจอข้าว
วนวน
เอ๊ะ
ใช่เลยได้ชิมแล้ว
อืมอร่อย
เจ้าที่เขาอยู่หน้าร้านเลย
เออเจ้าที่อยู่ติดเลยศาลเจ้าอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะนี่ไงอีทนี่ไงศาลเจ้าอยู่หน้าบ้านเลยอีทดู อ้าว อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ตอนไอ้โปรตุเกสเขาคืนเกาะ คืนเกาะให้กับคนจีน
อ๋อดอกบัวแทนแทนประเทศ
แทนประเทศใช่นะฮะ มาเก๊าประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่กับส่วนที่เป็นเกาะ ประเทศโปรตุเกสได้เช่าเกาะมาเก๊าตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อย จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมเป็นเวลา สี่ร้อยสี่สิบสอง ปี หลังจากนั้นก็คืนให้กับจีนไป ส่วนที่เป็นเกาะนั้นมีสองเกาะ คือเกาะไทปากับเกาะโคโลแอน หลังจากที่คืนให้กับจีนแล้ว ก็ได้ถมเกาะตรงกลาง เชื่อมระหว่างสองเกาะ ชื่อว่าโคไท ส่วนของมาเก๊าที่เป็นแผ่นดิน จะเป็นส่วนเมืองเก่า แล้วก็คาสิโน ส่วนไทปาก็จะเป็นเมืองเก่า เกาะที่ถมใหม่ก็ได้สร้างเป็นคาสิโน ตอนล่างโคโลแอนจะเป็นเมืองเก่าของชาวประมง โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ ต้องถ่ายตรงนี้แหละ มันร้อน ต้องถ่ายแถวนี้แหละ
มีสองฝั่งฝั่งนู้นก็สวย
เอาไป
อ๋อเบอร์โบสถ์ไม่มีเหรอ
โบสถ์มันถูก อันนี้พายุมันเข้า แล้วพายุไปไปพัดตะเกียงล้มไปเผาโบสถ์ ก็เลยเหลือแค่นี้ เขาไม่ได้ไม่ได้ปฏิสังขรณ์แล้วอ่ะ
ก็เลยเหลือไว้แค่นี้แล้วก็ภาวนาไว้แค่นี้เนาะ
เออก็เหลือไว้แค่นี้อ่ะฮะ ตึกหลังนี้พอเราตากผ้านะ ก็มองเห็นวิวของเซนต์ปอลตลอดเวลา มองจนเบื่อ สวยมาก
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียม
หนึ่ง สอง สาม
ร้อนมากเลย ฝนไม่ตกด้วยวันนี้
โคตรร้อนอ่ะ
แดดแบบแดดจัดๆอ่ะ
โคตรร้อน โคตรร้อน นี่อันนี้เป็นด้านหลังของเซนต์พอล นี่ นี่ แล้วนี่เป็น ซากปรักหักพัง อืม อันนี้พื้นของโบสถ์เก่า เขาโชว์เห็นด้วย นี่ คือซากปรักหักพัง นี่เรากำลังเดินลงมาข้างล่างแล้ว นี่เป็นซากของโบสถ์ นี่
เอาแอร์ก่อนปะ
นี่เป็นภาษาโปรตุเกสหมดเลยเห็นไหม
อ๋อ
โอ้โห นี่ โอ้โห
เยี่ยมนี่อยู่นี่ เฮ้ยมีกระดูกด้วยนี่
นี่ พวกเราไม่ได้ไปยืนชมอะไรนะ ตากแอร์ ข้างนอกมันร้อนมาก เรายืนตากแอร์กันเพราะมันร้อนมากข้างนอก ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปดูวิวของ มาเก๊า ตอนนี้เราอยู่บนภูเขามาดูวิวของเมืองมาเก๊า โปรตุเกสเขาตอนสร้างเมืองเขาก็สร้างป้อมปราการนี้ไว้ป้องกันป้องกันภัย นี่ นี่วิวของมาเก๊า ดูตึกลิสบัว ตึกคาสิโนนี่ อ่ะ อะไรฟรีกัน ของฟรีเหรอ ของฟรีของฟรีของฟรีที่นี่กินอิ่มอ่ะ
เออ แจกแจกหมูแผ่นไม่ไม่ใช่ชิมอ่ะแต่กิน
เอามาขอลองขอลอง อ๋อหอมหมื่นลี้มั้ง
เอามะลิมะลิกับชา
ไม่หอมหมื่นลี้
หอมหมื่นนี้เลย
หอมหมื่นลี้เป็นเป็นดอกไม้ชื่อหอมหมื่นลี้ของจีน เออดังมาก
อ๋อ อ๋อไม่ใช่มะลิเหรอกลิ่นเหมือนเหมือนมะลิเลย
คล้ายๆเออคล้ายๆ แม่งของฟรีเยอะมาก เยอะแยะหล่อทาง อ่าไม่ไม่ดูเลยเหรอเนี่ยเขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย เนี่ยดูซะก่อน สวยมาก นี่ โห อืม ไปต่อไปเราจะไปกิน เบอร์เกอร์หมูเขาบอกว่าอร่อย โด่งดัง เดี๋ยวชิมดูว่าเป็นไงบ้าง นี่อาหารกลางวันของเรา ขนมปังหมูทอด อันนี้มีชื่อเสียงมากที่มาเก๊า กัดไม่ขาดกัดไม่ขาด
อย่าไปเสียใจ ร้องไห้อยู่เลยตัดเลยตัดเลยจับจับจับตัดให้ขาดเลยจับจับจับให้พอสักที
คงไม่ไหวแล้วกลัวกรรไกรให้แล้ว
คงเต็ม ไปด้วยสวนดอกไม้ จะมีดอกไม้ ผลิบานเพิ่มขึ้นทุกครั้ง
โอ้สวยมาก สวยมากเลยเนาะ
งานแต่งมาแบบนี้นะ
โอ้ยสวยมากเอาแบบนี้เลยฮะเอาแบบนี้เลยนะ
เอองานแต่งมาแบบนี้เลยนะ
ต้องมาจัดที่ใหญ่แบบนี้ด้วยนะ
จะมีดอกไม้ ผลิบานเพิ่มขึ้นทุกครั้งในคืนที่ฉัน นั้นนอน
สวยมากและที่สำคัญคือดูนี่มีผีเสื้อบินอยู่ด้วย
สุดยอดมากอ่ะ
โอ้
แล้วคนแบบจะตื่นตาตื่นใจมาก
ที่สุด ไอเดียดีไอเดียดีไอเดียดี
ผีเสื้อตัวน้อยน้อย บินล่องลอยตามพนาไพร ฝูพินร่อนบินระเริงใจคลุกเคล้า ดอกไม้
นี่เราจะเข้าพิพิธภัณฑ์กันแล้ว โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน museum ของ เอ็ม จี เอ็ม แล้ว
ต้องเอาอันนี้ด้วยแล้วเอา background ด้วย
ตอนนี้คนกำลังต่อคิวเพื่อถ่ายรูปนี่แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เลื่อนขึ้นอีก
ยิ้มหน่อยมิกยิ้มด้วยนะยิ้มด้วย
ยิ้มแม่งออกมาเป็นตายิ้มทำมาตื้อพ่อใจทำไมไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ามาดูดูดูภาพเป็นไง โอ้โห ไม่เหมือนเลย
เราเราไปดู
อ่าดูสิมาดูมาดู สาวจีน
ไม่แต่ได้อยู่นะยังดูเป็นเขาโครงบ้าง
ใช่ใช่มีเขามีเขา กำลังถ่ายวิดีโอไม่ใช่เลยใครก็ไม่รู้ เอ้ยเป็นยังไงอ่ะไม่ได้จำไม่ได้เลย
ไม่ได้อ่ะ คิดเดียวเขาต้องเทินทางกี่วันถึงบ้านเรา
วงหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ละสายมันจะมีสีไม่เหมือนกันเนาะเขาบอกถ้ามาไทยแลนด์อ่ะเรือจะเป็นหัวสีแดง
ใช่เมื่อก่อนตอนนั้นมัน
จี พี เอส ของเรือสมัยโบราณ
สมัยโบราณ
เข็มทิศ use on high end Europe merchant ship ด้วยนะ
ผ้าปักอีก
เออ
มีผ้าไหม
ใช่ปัดเหรอ
อืม
นี่นึกว่ามัน
ดูเด็กมันปักขนาดไหนนี่ละเอียดมาก ชม
ทำให้นายกคนแรกของมาเก๊า
อ๋อ อันนี้เป็นหัวนักษัตรที่อยู่ที่พระราชวังหยวนหมิงหยวน
ปีชวดก็คือเจ้าหนู ฉันรู้คือวัวตัวใหญ่ ปีขานเสือเจ้าว่องไว ปีเถาะนั่นไงกระต่ายบนดวงจันทร์ มะโรงคืองูตัวโตมาเซ็งโอ้โห งูเล็กเพรียวครัน
เราจะเขียนจดหมายแล้วใส่ไว้ในขวดโหล แล้วอีกหนึ่งร้อยปีเขาจะมาเปิด ใส่ซองแล้วก็หยอดได้เลยร้อยปีมาเจอกัน เอาหยอด เอาหยอดที่จะไปไหนกลับบ้านเหรอ
อ๋อ
จะกลับบ้าน
ก็ไปหยอดที่บ้านไง
เอาหยอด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 โอเคสำเร็จ
ก็คือว่าเดี๋ยวทุกคนอ่ะจะได้คนละยี่สิบเหรียญแล้วทุกคนก็ไปเล่นแล้วกลับมาใครได้มากสุดคนนั้นชนะแต่ถ้าใครได้แจ็คพอตหารหกเท่านะ
คนละยี่สิบเหรียญเดี๋ยวแจก เดี๋ยวจะแจกให้ทุกคน นี่มันนิดเดียว
ไปทุกคนกด
เอาไปกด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 ไปกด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 
ไม่มีมาอีกทีนึง
หมดแล้วพอดีศูนย์เลย
ตั้งแต่สุดท้าย
เอามาเลยได้แจ็คพอตเลย
สี่สิบยี่ห้า นี่ไง
อ่าเรียบร้อยไปอดแดก
แต่ถ้าใครได้แจ็คพอตหารหกเท่านะ
หมดแล้ว ทุกอย่าง
นี่อุดเหลือหกสิบเซน ออสได้ยี่สิบ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นยีดเหลือห้าสิบเซน เซนเหลือเจ็ดสิบ ไมล์เหลือเจ็ดสิบ มิกเหลือไม่ใช่เก้าสิบต้นทุนตัวเอง
ร้อย
ก็ใช้ไปแค่สิบเพราะฉะนั้นผู้ชนะเลิศคือออสผู้ชนะเลิศ ของปีของปี
หมายว่านะ
นี่กินกันทุกคนแล้ว
คนที่เล่นจริงๆอ่ะไม่กินหรอก
นี่คือชานมฟรี
เอาเข้าห้องไปต่อ
จาก เอ็ม จี เอ็ม ไปต่อไปกินร้านอื่นต่อ
วุฒิจบนี้ทำไกด์เที่ยว
เราเราต้องทำคอนเทนต์การรีวิวคาสิโนเนาะแล้วว่ามีของกินอะไรบ้าง
ไกด์
เออว่าว่าคาสิโนแต่ละที่มีอะไรกินมีอะไรแจกดีไหม เออ
เที่ยวมาเก๊ายังไงให้อยู่ใน
เราจะ
budget คุม budget เที่ยวมาเก๊า
ใช่ ตอนนี้ดูพวกเราหมดสภาพแล้ว เหนื่อยมาก ร้อนมากด้วย เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปตรงนี้กัน นี่ไปดูเจ้าแม่กวนอิม อีกแป๊บหนึ่งจะถึงแล้วนี่ นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่หน้าเหมือนคนโปรตุเกส
เดินเยอะนะไม่เคยเดินเยอะขนาดนี้
หมดสภาพหมดสภาพ
ไม่เคยเดินเยอะขนาดนี้
นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่หน้าตาเหมือนชาวโปรตุเกสเขาสร้างไว้เพราะว่าเป็นการผสมผสานระหว่างชาวโปรตุเกสกับชาวจีน ตอนนี้กลางวันร้อนมาก คงดูแค่นี้พอ นี่เป็น พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ นี่ตรงนี้เป็นต้นไม้รูปหัวใจเข้าไปเดินดูกัน สวยดีนะ สวยมากเลยมัน perfect เลยนะ
ใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ
เพอเอิญล่างอยู่ถึงพื้นไง ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง อ๋อกิ่งมันออกกิ่งมันลงมาเยอะ โอ้ข้างในสวยดีเนาะ กิ่งมันเกือบจะถึงพื้นแล้วอ่ะ ยืนตรงๆดิ หนึ่งสองสาม สวนสาธารณะนี่ อันนี้เป็นส้วม มีสวนสาธารณะมีส้วม นี่มีสนามเด็กเล่น นี่ เขามีที่นั่งติดแอร์ให้ด้วยแล้วก็มีตู้หยอดเหรียญ ก็สะดวกสบายมาก เอากู เห็นไหม
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็
เอามาละ
อยากตื่นจากฝันร้ายที่โหดร้ายมันทิ่มแทงฉัน
ไอ้ขอดูหน่อยส้นรองเท้าอยู่นี่นี่ ส้นรองเท้าหลุด โคตรฮาเลย เนี่ยส้นรองเท้าหลุดเลยอ๋ออดีแดดด้วยนะ bye bye อดีแดดไปแล้วนะ ทิ้ง เรียบร้อย bye bye ใช่ไม่อยู่หรอก
见多憔悴，爱付于东流的水，生命丰沛。
วันนี้เราจะข้ามแดนจากมาเก๊าไปจูไห่ ไปเมืองจีน ดูประชากรไหลเป็นสายน้ำ นี่พวกเรากำลังหนีภัยอยู่ โอ้โหผู้คนเป็นล้านเลยดูข้างหลังนี่โอ้ยดูคนนี่
มาเรียนมาทำงานทุกอย่างเลยอ่ะ
เหลือเชื่อมากเลยอ่ะนู่นอีกดู ไป คนเยอะมาก ไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนในชีวิตแบบนี้ ตอนนี้เราไปถึงจีนแล้ว นี่ธงชาติจีนอยู่นี่ กำลังหาทางไปโรงแรมอยู่ ตอนนี้มืดแล้ว นี่ วันนี้เราได้โรงแรมแบบนี้สุดยอดเลย โคตรน่ารักเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เอาหมอนจับได้ไหม
น่ารักมากโอ้มีรถเล่นด้วย
นี่ของให้เด็ก
Family Room Family จริงๆสไลเดอร์ให้เล่นด้วย
โอ๊ย โอ๊ยมันหลุดออกมาเลย
จะยอมรับกรรมเป็นความผิดฉันเอง